สวัสดีครับพบกับ SMR Minecraft และ All Star Fanpage นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับ เคครับชื่ออะไรครับ
ชื่อนายครับ NF ครับ
โอเค
หรือในนามรู้จักกันในนามพิธีกรรายการ All Star Fan Page นะครับ
โอเคครับ
สุดยอดครับ
เราก็เคยเห็นคลิปของ All Star Fanpage ไป 2 คลิปแล้วนะครับ
ครับ
และที่พูดฟันเหลืองๆอยู่ก็คือนี่ครับเขาคนนี้นะครับ
เอากูแปลงแล้ว
NF
กูแปลงแล้ว
โอเค
เอาครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ
เอาอย่าง
ต่อจาก part episode 1ในตอนแรกนะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้เราก็มี
เดี๋ยว เราจะเป็นฟิวครับ
ครับ ตอนนี้เราก็ได้ featuring กับนาย NF ครับ
ครับ ครับไปครับ
เราได้อยู่บนโลกสี่เหลี่ยมแห่ง Minecraft แห่งนี้นะครับ
ครับ เอามันก็ออกไปที่ครับกูจะปิดประตู เราปิดประตูเรียบร้อยครับออกจากบ้าน
โอเค
เราไปที่น้ำตกโยงครับ
โกงโค้ง
งงดำ
ไม่ดีไม่ดีครับติดเลทแล้ว โอ้ what the hell เฮ้ยใครวิ่งอยู่อะ
เดี๋ยว ลองนะครับ
เฮ้ย ใครวิ่งอยู่
ค่อย
what the fucking
ติดเดทนะครับ
อ๋อ นี่เนี่ยไอเกเนี่ยไอเกมาดูเร็ว
ครับมาดูเกม
ตาเบลไอตาเบล
ฝากเรื่องฝากตัวด้วยนะครับก็คือจะมาใหม่
โอ้ยักษ์โอ้ยักษ์คอครับ โอเค
ไปต่อครับจะไปไหนกันครับคุณปัตการ
อย่าเรียกกูเต็มยศขนาดนั้นสิ
ครับมึงเคลียร์อะไรนะครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูบ้านของ SMR Oil Penser นะครับ ก็ถือว่า ก็มีคลิปใน YouTube เหมือนกันนะครับ ตอนนี้คนดูไปก็เกือบ 20,000 แล้วนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จคนหนึ่งด้วยนะครับ
มัน ปั๊มครับมันปั๊มครับ
อ๋อ ปั๊ม นี่เวลาวิ่งอะกด W 2 ครั้งอะมันจะวิ่ง ลองทำดู
ได้ครับพี่บุ๋ม ผ่าน
โอเค
ไป
เราต้องเข้าทางนี้นะครับ เราไม่เข้าทางประตูนะครับ
เอาครับ เอาชาวแบบชาวล็อกครับไปครับ
ในบ้านก็แม่งไม่มีที่อะไรเลยนะครับ
ประตู
โอ้ มี มาดูของเนี่ย ของเล็ก ของเล็ก
ดูครับ โอ้โห ผมมีประตูเงินครับปวดรักแล้ว เอาละครับเรียบร้อยครับ
โอเคครับ
ปิดแม่งเลย
แม่งใครจะมืดค่ำเลยนะครับเฮ้ย ดูพระอาทิตย์ตก เอ้ย ใกล้จะเช้าดิ เอ้ย จะตก เออ
ไม่ครับแต่เราต้องชวนแฟนๆของเรามาดูด้วยครับ
โอเคครับ
คุณก็ชวนเมย์มาดูด้วยสิครับ
ครับ
ครับแล้วกูก็จะชวนเพื่อนมาดูด้วยครับ ครับแม่งแม่มุกเลยเฮีย
โอเค โอเค
เอาต่อ ทุบ
เนี่ยเป็นหอคอยของ Paradise Island นะครับ ตอนนี้ก็มีชื่ออย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว ชื่อว่า
ครับ
Paradise Island นะครับ
ครับ
เอาเฮีย
ผมต้องจัดแถลงข่าวด้วยครับ
ใช่ครับ เปิดตัวอย่างเต็มตัว ตอนนี้
เราจะเป็น
ก็ได้นาย NF นี้มาเป็นสาวก SMR เรียบร้อยนะครับ
อ๋อครับยินดีเป็นอย่างยิ่ง
ตกเลย
นี่คือการกระโดดตึกที่คลาสสิกที่สุดนะครับ
เอ้ย
หัวใจเหลือแค่หนึ่งครับ เอาที่เพิ่มหัวใจมาเลยครับเร็ว
ไม่มีครับ ไม่มีครับ ไม่ได้พกอาหารอะไรมาเลย จะฟันแม่งนายลองกดทับ แล้วพิมพ์ว่า แบบนี้
PVP off ทำไมครับ
กดลองดูก่อน
เชื่อมึงมันดีไหมเนี่ย ครับ
แต่
โอเคเรียบร้อยแล้ว
ฆ่าแม่ง เอาเว้ย ไม่ใช่ พิมพ์ผิด O double F
ไม่ต้องครับเวลาฆ่าเรา <laughs> ไม่ต้องครับไปครับเกมต่อ
โอเคครับ
เกมยังดำเนินต่อไปครับ
เอามาทำไมวะเนี่ย
เอามาครับ
กับไอเนี้ยครับเนี่ยครับ SMR Oil Benzer ครับ
ครับนี่คือออยเพเซอร์นะครับ
ได้กล่าวไปข้างต้นเมื่อตะกี้นะครับ ดูหน้าหมูหน้าหมู
ครับ
โอ้โห โอ้แบทแมนหมูครับ หน้าแม่งกวนตีน
โอ้โห
มากเลยนะครับ
เดี๋ยวจะขึ้นตามเข้าไปครับ
เราไปเรียลิตี้ครับ แม่งมันบินอ่ะ
ครับ
ตอนนี้
นี่จะมา
ดูกับ SMR Oil Sensor นะครับ
ออยเพเซอร์แนะนำตัวหน่อยครับ
แนะนำตัวไหนครับ
แนะนำตัวหน่อยครับออยเพเซอร์ ออยเพเซอร์ครับ
โอ้ร็อก
ออยเพเซอร์ครับ
เดี๋ยวแป๊บ เราจะลากคุณ
ออยเพนเซอร์ก็มาอยู่ในรายการด้วยครับ ย่ามาแล้วครับออยเพนเซอร์
ดูครับโอเค
โอเค ไหนออยเพนเซอร์ครับ
ออยเบเซอร์ครับ ไหนวะ
ออยเพนเซอร์โอ้ <laughs> ไปแล้วครับออยเพนเซอร์
มันออฟไลน์สกายอ่ะ
โดออยเพนเซอร์ ก็เราต้องใช้บีบีไปแล้วครับตอนนี้
โอเคครับกูแม่งก็อย่าตายแล้วเนี่ยเหลือ2หลอดแล้วหัวใจ
เอาครับเรา
เยี่ยหน้าหมู
ก็บีบีไปหาไว้ดีครับคุณประการ
เดี๋ยวเราจะตกกันแบบคลาสสิกนะครับ เออแบะ
เรียบร้อยครับ แต่ผมขอไปเอาดาบของคุณก่อน
เชียขี้ กูมาก่อนทันก่อนครับเสียใจด้วยครับ <laughs>
ครับ ทุบแม่ง นะครับเราบีบีไปหาเอสเอ็มอาร์เป็นเซอร์โอ้ บีบีไปหาเอสอาร์เป็นเซอร์มาอยู่ในรายการของเราได้ไหมครับคุณประกาศ
ก็ไม่มี BB ไงหรอกครับถึง บอกมันไม่ได้ครับ
วอตเอฟก็ได้ครับ
อ๋อ WhatsApp เลยครับได้ นี่มาทางนี้นาย
ได้ครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ ไปเกิดแล้วอย่าเอาโคมผมนะครับโคมผมยิ่งเทียบอยู่
แม่งเวลเพียบเลยอะ หลับ โอ้ย เหี้ย โอเค มากลับมาเอาของเร็วครับแบ็ค
เดี๋ยว ไปแล้วเอาของมาโอเคครบ
ไหนวะเอาโอเคตามมาเลยมา เฮ้ยข้างหลัง
ไปครับ
โอเคตามมา
เดี๋ยวสิครับ
ท่านไป
เดี๋ยว
แดนอียิปต์อุทัย
มาไปดูหนัง
โอ้โห
ที่ นี่อันนี้คือที่ที่ออยเบนเซอร์เสียตูดกับขนุนนะครับ
โอ้โหท่าน เด็กเลดอ่ะท่าน โอเค
ผมไม่ติดเลยนะครับผมพูดว่าเสียความ
เฮ้ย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  เฮ้ยเอีย โอเคครับตอนนี้เราก็เสียชีวิตกันมามากพอแล้วนะครับ อยากจะกล่าว คำลาอะไรบ้างไหมครับนายครับ
เดี๋ยวครับยังไม่จบครับ
จบแล้วครับ
อ๋อจะจบแล้วครับโอเคครับก็นี่ พอตาแฟนเพจ ก็มีคนมากดไลค์มากมายครับยอดพุ่งถึงเท่าไหร่ครับผมยังไม่ได้เข้าไปเช็ค แป๊บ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 
อ๋อ
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว แป๊บเดียวแป๊บเดียว ออซาแฟนเพจมียอดพุ่งถึง29คนครับ กำลังพูดสิ่งนี้อยู่28คนนะครับตอนนี้
โอ้โห สุดยอดครับ
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดจริงๆ
โอเคครับเดี๋ยวก็พบกับ episode 3ได้ในคราวหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนกับ episode 2นะครับโอเคครับสวัสดีครับ
ได้ไปพูดกับเมียสักทีครับ โอเคกล้อง